ชีวิตก่อนที่ผมจะมารู้จักกับพระเยซูคริสต์นะครับผมเป็นคนหนึ่งที่ ติดเพื่อน เมื่อสมัยวัยรุ่นแล้วก็ชีวิตของผมเองไม่ได้สนใจในเรื่องราวของศาสนาแล้วก็ไม่ได้อินในเรื่องของศาสนาตั้งแต่ แรกนะครับ จน ชีวิตของผมเริ่ม เกเรมากขึ้น ผมมีเรื่องชกต่อยแล้วก็เป็นคนหนึ่งที่ ติดยาเสพติดหนักมากแล้วก็ ครอบครัวก็ เริ่มจะ หันหลังให้กับผมในช่วงเวลานั้นที่ผมติดยาเสพติดผมมีเรื่องชกต่อยกับ คู่อริแถวบ้านนะฮะจนทำให้ครอบครัวของผม อยู่ใน ความเดือดร้อนโดยการกระทำของผมในช่วงเวลานั้นนะครับคู่อริเนี่ย มาตามหาถึงบ้านแต่ว่าไม่เจอผม ในช่วงนั้นนะฮะแต่ว่ามาถามหาผมถึงที่บ้านว่าผมอยู่บ้านไหม แต่ว่าผมไม่ได้อยู่บ้าน ทีนี้คู่อริก็ นำพรรคพวกมาเยอะมากแล้วก็สิ่งที่เขาทำก็คือไม่ได้ทำที่ตัวผม แต่กลับเอาก้อนหิน มาแล้วก็เฟี้ยงใส่หลังคาบ้านผม ทั้งคืนก็ว่าได้จนครอบครัวก็ หวาดกลัว ในวันนั้นแล้วก็ จนทำให้ครอบครัว ไม่ยอมรับในตัวผมแล้วก็ ตัดหางปล่อยวัดของผมออกจากบ้านแล้วก็ไม่อยากให้ผมเป็น ตัวปัญหาในครอบครัว จุดเปลี่ยนที่สำคัญก็คือหลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น พี่สาวของผมคนหนึ่งเขา อยู่ที่กระทุ่มแบนที่สมุทรสาคร ก็ชวนผมให้ ไปอยู่กับเขาว่ามาทำงานแถวนี้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยได้มีโอกาสตัดสินใจไปอยู่กับพี่สาวในช่วงเวลานั้นด้วยความรู้สึกที่ โดดเดี่ยวมากๆเพราะว่าเรารู้สึกว่า แม้กระทั่งครอบครัวก็ไม่ได้ยอมรับในตัวเราแล้วแล้วก็ ไม่เอาเราแล้วไปด้วยความรู้สึกที่ว่างเปล่ามากๆในช่วงเวลานั้นเป็นวันอาทิตย์ในวันนั้น พี่สาวของผมก็ได้ชวนผมว่าเราไปเข้าโบสถ์กันไหมอะไรเงี้ย ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้เข้าโบสถ์ที่ นมัสการเป็นเพลงภาษาไทยที่โบสถ์ได้มีการร้องเพลงนมัสการแล้วก็สรรเสริญ พระเยซูคริสต์และพูดถึงความรักของพระเยซู ที่มีให้กับ คนที่ไม่ได้น่ารัก ผมร้องเพลงออกมาทั้งๆที่ผมไม่เข้าใจความหมายและความรู้สึกของเพลงในวันนั้นผมร้องออกมาด้วย ความรู้สึกที่รู้สึกว่าแปลกใจและเกิดคำถามในจิตใจว่า มันมีความรักจริงๆแบบนี้จริงๆอยู่บนโลกนี้ด้วยหรอ ผมร้องเพลงออกมาแล้วผมก็ร้องไห้ออกมา จากเหตุการณ์นั้น เมื่อผม เลิกจากโบสถ์ก็มีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็น คริสเตียนที่อยู่ที่โบสถ์เขาก็เข้ามาถามไถ่ว่าผมเป็นยังไงบ้างมาจากไหนที่ไหนอะไรเงี้ย ผมก็ได้เล่าเรื่องราวของผมให้กับเขาฟัง เขาก็มีโอกาสได้บอกกับผมว่า ถ้าน้อง มีปัญหาชีวิตพระเยซูคริสต์ช่วยชีวิตของน้องได้นะ ใช่ครับ จากนั้นผมก็ได้มีโอกาส เปิดใจและต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาชีวิตหลังที่ผมได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของผมใช่ไหมครับ ผมเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตของผม ไม่ได้อยากกลับไปใน วิถีชีวิตเดิมที่ผมเคยทำผมเริ่มอธิษฐานขอให้พระเยซูเปลี่ยนแปลงชีวิตของผม ให้ผมสามารถที่จะเลิกยาเสพติดได้ไหม แล้วก็อธิษฐานขอพระองค์ที่จะ ช่วยให้ผมเลิกติดเพื่อนที่พาผมไปในทางไม่ดี มันก็เป็นสิ่งที่อัศจรรย์ ผมเริ่มรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากจะกลับไปใช้สิ่งต่างๆเหล่านั้น จากนั้นชีวิตของผมก็เริ่มเปลี่ยนไป เราเริ่มรู้สึกว่าเรา มีเป้าหมายในชีวิตมากขึ้น จากนั้น ชีวิตของผมก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นจนครอบครัว ที่เคยไม่ยอมรับในตัวผม แล้วก็ หันหลังให้กับผมในช่วงเวลานั้นก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผมที่เปลี่ยนเป็นคนใหม่ จากนั้นครอบครัวก็เริ่มกลับมายอมรับในตัวผมแล้วก็ จนทุกวันนี้ก็ครอบครัวของผมก็รักผมแล้วก็ ยินดีกับชีวิตที่ผมเป็นอยู่ในทุกๆวัน ได้แล้วครับ ผมรู้สึกว่าวันนั้นถ้าผมไม่ได้รู้จักกับพระเยซูคริสต์ ชีวิตของผมอาจจะ ดิ่งไปแล้วก็ ยังคงติดยาหรือไม่ ผมอาจจะ ไม่มีชีวิตในวันนี้ก็ได้ หรือชีวิตของผมอาจจะไม่มีความสุข กับอะไรเลยในชีวิต ผมรู้สึกว่าการที่ได้รู้จักกับพระองค์ในวันนี้ พระองค์ได้ทำให้ผมเข้าใจความรัก ความรักที่รักแม้กระทั่ง คนที่ไม่สมบูรณ์แบบอย่างเรา มันจึงทำให้ผมรู้สึกว่า บนโลกใบนี้มีความหวังแล้วก็มีความรักที่ จริงแท้ พระองค์ได้เปลี่ยนชีวิตของผม ถ้าวันนั้นผมไม่รู้จักกับพระองค์ ชีวิตของผมก็คงไม่มีความหมายอะไร ในวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าถ้าวันนี้พระเยซูคริสต์ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตของผมได้ พระเยซูคริสต์ก็จะทรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของ คนที่ต้องการพระองค์เหมือนกัน ขอเพียงแค่วันนี้คุณลองเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์ ผมเชื่อพระเยซูคริสต์จะทรงแก้ไขปัญหาที่คุณเผชิญอยู่ได้อย่างแน่นอนครับ